แล้วมีโรคร้ายๆบ้างไหมอากง
ใช่ใช่ นะ
โรคร้ายๆเหมือนเป็นมะเร็งเป็นเงี้ย
ก็เราบอกได้ว่าส่วนนี้นะในนั้นมันผิดปกติ
คนเป็นมะเร็งเนี่ยอากงจับปุ๊บรู้เลย
ครับ จ้า
ไอ้จริงๆผมจับเนี่ยผมไม่รู้เลย
<laughs> แน่นอน
ผมขออนุญาตผมลองจับอากงหน่อยได้ไหม
ได้
หลายคนอากงเอาผู้ชายก่อนแล้วกันนะผู้ชายอยากจะแบบ
ค่ะ
ฟิตเปี้ยอะไรเงี้ยอากง
อ๋อได้ก็
ส่วนผู้หญิงอากง
นะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่แน่นอนแหละทุกเดือน
จ้า ใช่
จะต้องเป็นประจำเดือน
ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปวดท้อง
ได้
มียาจีนแก้ไหม
นี่เกี่ยวกับพวก เลือดลมทางมดลูก
แล้วโรคร้ายๆอากงโรคร้ายๆที่อย่างผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นสมมุตินะคนที่เป็นกันเยอะคือโรคมะเร็ง
นะ นะ นะ
ถ้าหันมาหาแพทย์ทางเลือกคือแพทย์แผนจีนเนี่ยมียารักษาไหม แต่ทำไมผมมาหาข้อมูลเขาบอกว่าต้องมาที่ร้านนี้
เนี่ย
ต้องมาหาอากงเพราะอะไรอ่ะ
แต่ว่า
ตัวยาของเรานี่มากที่สุดที่เยอะ
เรารักษาเยอะที่สุด
อากงตอนนี้ด้วยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนอะ
อ่า
มีแพทย์แผนปัจจุบันมีโรงพยาบาลเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
เคยมีคนไข้ที่ไปหาหมอจากโรงพยาบาล
อืม
แล้วไม่หายแล้วมาหาอากงแล้วหายมีไหม
สมัยก่อนมันรักษายาจีนไม่หายค่อยไปหาแผนปัจจุบัน
ใช่
เวลานี้จากแผนปัจจุบันไม่หายมาหายาจีนทั้งนั้นแหละ
น้ำหอมวันทอง น้ำหอมสายมูเตลูแห่งผู้นำพลังศรัทธา และการขอพรแบบสมหวัง กลิ่นหอมเทียบเคาน์เตอร์แบรนด์ มีให้เลือก 3 กลิ่น วิกเกอร์ เสริมความมั่งคั่งร่ำรวย เวล โชคลาภวาสนา มันตรา เพิ่มเสน่ห์ สนใจน้ำหอมวันทอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดวันทอง มีแอดมินคอยบริการตอบอยู่นะคะ
สวัสดีนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาแถวย่านพระราม 4เขาบอกว่าตรงนี้มีหนึ่งสถานที่ที่เป็นแพทย์แผนจีนอยู่ตรงข้ามศาลเทพเจ้าเฮ่งเจียนั่นก็คือร้านหมอแมะนั่นเองนะฮะเดินมาตรงนี้นี่ไงกุยลิ้มฮึ้งนะคุณผู้ชมไปชมกันครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เกี่ยวกับหมอแมะจะเป็นอย่างไรเราจะมาทำความรู้จักกันแล้วจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองดูนะฮะว่าแพทย์แผนจีนเป็นอย่างไรแล้วก็ลองเวทดูนะฮะว่าบางทีไม่แน่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยรักษาคุณผู้ชมก็ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อากงอยู่ไหมครับ อ๋ออากงอยู่นี่โอเคอากงสวัสดีครับ นะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับอากงแป๊บหนึ่งได้ไหมครับได้นะเอาอากงอยู่พอดีเลยวันนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับของแพทย์แผนจีนที่ร้านกุยลิ้มฮึ้งนั่นเองนะครับ มาชมกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในร้านกุยลิ้มฮึ้งนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหมอทางเลือกนั่นก็คือแพทย์แผนจีนนั่นเองอยู่กับเจ้าของร้านนะครับหมออากงประกอบกอบอริยจิตนะครับอากงสวัสดีครับ
ครับใช่สวัสดีสวัสดี ใช่
มากับอาม่าอาม่าสวัสดีครับ
<laughs>
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมต้องขออนุญาตใช้เสียงที่ดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอากงเนี่ยหูอาจจะไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าอากงบอกว่าขอเอาอาม่า
ว่าใช่ใช่
มานั่งด้วย เป็นกำลังใจ เดี๋ยวอากงเขิน
จริงจริงจริง
อากงผมถามงี้อากงเนี่ยเดินทางมาจากประเทศจีนหรือว่าไง
ใช่ผมเกิดเมืองไทย
เกิดที่นี่
ใช่ผมเกิดเมืองไทย
อ้าว นั่นแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่อากงก็เป็นคนจีน
จ้า มาจากเมืองจีน
มาจากเมืองจีนเลย
มา ตั้งร้านนะผมเกิดที่ร้านนี้
หรอ
<laughs> ใช่
นั่นแสดงว่าท่านมาจากเมืองจีน
ใช่
แล้วก็มาซื้อตรงเนี้ย
ใช่
เป็นเหมือนบ้านนะ
ไอ้นี่เป็นบ้านทรัพย์สิน
อ๋
เป็นบ้านทรัพย์สิน
อนี่เช่าอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่นะ
และอากงก็อยู่นี่มา89ปี
ใช่ใช่
วิชาที่ติดตัวมาก็คือหมอแมะถูกไหมอากง
ใช่ใช่
ร่ำเรียนมาจากไหนครับ
ร่ำเรียนมาจากพ่อก่อนสิอยู่ที่เมืองจีนเขาร่ำเรียนมา
ครับ
แล้วก็เป็น ความรู้เนี่ยก็เป็นมรดกตกทอดอ่ะนะ
ตอนนั้นที่อากงเริ่มเรียนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ สมัยก่อนไม่ได้เข้าโรงเรียนมากก็เริ่มตั้งแต่รู้จัดยาก็ค่อยๆเรียนมา
อ๋อเหรอ ตอนนั้นเนี่ยมีแพทย์แผนจีนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้ว แพทย์แผนไทยมีไหม
แผนไทยมีแต่เราไม่ค่อยได้ใช้เราใช้แต่ยาจีน
เหรอและถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นนะ
ใช่ จ้า
สมัยเริ่มต้นเนี่ยคนเขายอมรับไหมอากง
สมัยก่อนนะใช้ยาจีนเยอะ
นั่นแสดงว่าเมื่อก่อนตอนอากงเป็นเด็กเนี่ย
นะ
อากงก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดยา
จัดยา
จนรู้หมดเลย
ใช่ใช่
วัตถุดิบอะไรเป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมาเริ่มแมะเมื่อไหร่
เริ่มแม่ก็มีตำราสูตรพ่อก็ช่วยบอกตำราสูตรให้
ครับ
ว่าจะแม่ยังไงจะตรวจดูยังไง
อ๋อ อ๋อแมะแปลว่าอะไรอากง
แม่ก็จับชีพจรน่ะ
ตรงตัวเลย
ใช่ใช่
จับชีพจร
ใช่ใช่
จับตรงไหนจับตรงนี้หรือตรงไหน
แล้วจะจับที่แขนเนี่ย A B 3จุด
3 จุดนะทางขวา
ข้างขวาเนี่ยหุยปีเมีย
หุยปีเมียแปลว่า
ปีเมีย ปอด
ปอด
ลำไส้
ลำไส้ลำไส้ใหญ่ ปอดลำไส้ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่ ใช่ใช่
ข้างขวานะ ข้างซ้ายล่ะอากง
ข้างซ้ายก็ซิมกัวเสียง
ซิมกัวเสียง
ซิมกัวเสียงก็
หัวใจ
หัวใจ ตับ
ตับ
จะตาย
เหรอ
ข้างละ3 จุด 2 ข้าง6 จุดแบ่งเป็น12 จุด
แล้วรู้หมดเลยอะครับ
ก็พอจะรู้อ่ะ
ไม่ ในการจับทีนึงจับ3 จุดเลยครับอากงในการจับแบบนี้อากงความผิดพลาดเนี่ยมีเยอะไหมหรือว่า
จ้า จ้า
100% เลย
ก็ ก็ไม่ผิดพลาดเท่าไหร่ดิ
เหรอ
เราตรวจโรคนะเราตรวจแล้วเราต้อง ถามอาการคนไข้ หมอเฉียกเมืองบุ๋งหมอก็คือดูสีหน้าสี
เอาละ มอ อ่า
คนไข้
อืม
เฉียกก็คือตรวจชีพจร
ครับ
บุ๋งก็คือฟังคนไข้หายใจ
อืม
หรืออะไร หมอเฉียกเมืองบุ๋ง
ครับ
นะสี่อย่างนะ
ต้องประสานกันไป
ประสานกัน
ควบคู่กันไป
ถึงจะมาบอกว่าเป็นโรคอะไร
วินิจฉัยได้ว่าคนนี้เป็นโรคนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วมีโรคร้ายๆบ้างไหมอากง
นะ
โรคร้ายๆเหมือนเป็นมะเร็งเป็นเงี้ย
อ๋อเราจะว่า บอกเป็นมะเร็งไปไม่ได้แต่ว่า เราบอกได้ว่าอยู่ไอ้ว่าส่วนนี้นะในนั้นผิดปกติ
คนเป็นมะเร็งเนี่ยจับแล้วจะเป็นยังไง
นะ คนเป็นมะเร็งแล้วส่วนมากอยู่ที่ตับเราก็ตรวจทางซ้ายมือชีพจรมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะ
อากง
ครับ
ลองแมะผมหน่อยได้ไหม
ได้
ว่าผมเป็นยังไงบ้าง
ได้
นะ
ได้
สัญญาเดี๋ยวสัญญาณก่อนถ้าเจอไม่ดี ไม่ต้องพูดนะ
ไม่ต้องพูด
ไม่เอานะ ต้องถอดนาฬิกาไหม
ตั้งถอดสิ
ถอดนาฬิกานะโอเคอากงขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมนี่3 จุดนะ
เนี่ยจะมาหุยปีเมีย นะไม่มีอะไรเพียงแต่เรื่องมันข้นไปหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะ
เลือดข้น
ใช่ได้ข้นก็คุมอาหารเท่านั้นเองไม่ต้องกินอะไรมาก
อ่ะแล้วยาแผนจีนต้องกินไหม
เลือดข้นเนี่ยมันก็เกิดจากเราทานอาหาร ก็มียาให้กินแล้วส่วนมากจะให้คุมอาหารแล้วเองก็จะดีขึ้น นะ
ถ้าจัดยาให้ผมต้องจัดยังไง
ก็กินเป็นยาสร้างพลังแรงไฟเผาผลาญอ่ะ
สร้างพลังแรงไฟเผาผลาญ
เลือดข้นมันก็จะหาย
คึกคักกันแล้วทีนี้ เหรอ
นะ
กินนานไหมอากงกินนานไหม
มันไม่นานเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่า คนที่เป็นเนี่ยนะเขาต้องคุมอาหารของเขาเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ ต้องควบคู่กันไปด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอากงจับปุ๊บรู้เลย จริงๆผมจับเลยผมไม่รู้เลย ผมขออนุญาตผมลองจับอากงหน่อยได้ไหม
แน่นอน ได้เลย
นี่ ภาษาจีนว่าไงนะอาม่า
หุยปีเมีย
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 อากงโทษนะ
ใช่เลย
ไม่รู้เลยอากง
รู้ไม่ออก
ไม่รู้อ่ะก็
ถ้าแผนปัจจุบันนี้ก็จะนับเทียบจรเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แต่อันเนี้ยมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็ชีพจรเต้นปกติ
ใช่ ใช่
แล้วอากงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิเคราะห์ออกมายังไงอะอากง
วิเคราะห์ออกสิ
เหรอ การเต้นของชีพจรมันจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันถ้าคนไม่สบายการเต้นมันไม่เหมือนกันหรอก
ผิดเพี้ยน
ใช่ใช่
จากที่มันต้องเต้นเป็นปกติ
ใช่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 
ถูกไหมฮะ ส่วนใหญ่คนที่จะมาซื้อยาที่ร้านอากงเนี่ยเขาเป็นอะไรเป็นโรคอะไร
นะ ส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกโรคเครียดโรคที่เลือดลมไม่เดินน่ะ
อ๋ออากงก็จะมี
นะ
ลูกศิษย์ลูกหาคอยจัดยาให้
อืม ใช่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 
ถูกไหมฮะ แล้ววัตถุดิบเนี่ยอากงที่หามามีอะไรที่แปลกๆบ้างไหมอากง
อะไรที่แปลกๆยาจีนมันก็ มาจากอาหารน่ะมันไม่มีอะไรที่แปลกหรอกนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
หลายคนอากงเอาผู้ชายก่อนแล้วกันนะ
ค่ะค่ะ อ่า
ผู้ชายอยากจะแบบ ฟิตเปี้ยอะไรเงี้ยอากง
อ๋อได้ก็ พวกยาเสริมสร้างแรงไฟอ่ะ
เสริมสร้างแรงไฟ
อ่า เสริมสร้างแรงไฟแล้วอีกก็จะมีกำลังแรงไฟของอีก
เอาไป ล้อ เอาไปต้มกิน
ใช่
นานไหม
ก็ไม่นานหรอก
ประมาณเดือนนึง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของคนนั้นว่าพื้นฐานมันดีแค่ไหน
อ๋อ
นะ
อากงพอจะบอกได้ไหมว่ามีตัวยาอะไรบ้าง
พวกเอโอซิมเยงซิมอะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อ
พวกเนี้ยมันก็จะเพิ่มแรงไฟได้
ครับจริงๆแล้วจะมีหลายสูตรถูกไหมอากง่แล้วแต่อากงจะเป็นคนจัดยา
นะ ใช ใช่ ใช่ใช่ใช่
ว่าคนนี้ควรจะกินอะไร
ใช้ยาอะไรใช้อะไรดีนะ
อ๋อ ส่วนผู้หญิงอากง
นะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่แน่นอนแหละทุกเดือน
จ้า ใช่
จะต้องเป็นประจำเดือน
ใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปวดท้อง
ได้
มียาจีนแก้ไหม
นี่เกี่ยวกับพวก เลือดลมทางมดลูก
แล้วโรคร้ายๆอากงโรคร้ายๆที่อย่างผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นสมมุตินะคนที่เป็นกันเยอะคือโรคมะเร็ง
นะ นะ นะ
ถ้าหันมาหาแพทย์ทางเลือกคือแพทย์แผนจีนเนี่ยมียารักษาไหม
เป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะอยู่ในเมืองจีนมันมีโรคนี้มานานแล้วเพียงแต่ว่าต้องใช้ยาเสริมสร้างสภาพร่างกาย
อืม อืม
ให้ขึ้นมาต้านทาน
ครับ
จะเรียกว่าภูมิต้านทานของตัวเอง
เพิ่มภูมิให้ตัวเอง
นะ ใช่
ถูกไหมอากง
ใช่
อ่ะแล้วถ้าสมมติอย่างเงี้ยถ้าหลายคนแบบเขารักษาอยู่กับแพทย์แผนปัจจุบันด้วยอ่ะ
อ่า
สามารถกินยาจีนด้วยได้ไหม
ได้
ควบคู่ไปได้เลย
ได้
ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> กินได้ใช้ได้
ครับเคยตรวจให้อาม่าไหม
ใช่ ใช่เคยก็กินยาจีนอยู่นี่นะ
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วก็มีของเราอยู่นี่
คือจะบอกว่าอากงกับอาม่านะฮะหน้าดูเปล่งปลั่งมากเลยครับหน้าแบบหน้าใสเลยเอาจริงนะ
อืม <laughs> ใช่ ใช่
หน้าใสเลยอ่ะ
ใช
ดู
่
ผมดูทุเรศทุลังไปเลยเอางี้ดีกว่านะฮะ
<laughs>
อากงครับอากงเนี่ยร่ำเรียนมาจากคุณพ่อ
ใช่
แล้วมายุคอากงแล้วเนี่ยอากงได้ส่งต่อให้กับคนอื่นไหม
ใช่ ส่งสิ
ส่งให้ใคร
ก็ลูกหลานของเราก็มาเรียนต่อไง
อ๋อเหรอเดี๋ยวนะที่ยืนอยู่ตรงนี้คือลูกหลานอากงหมดเลยเหรอ่
<laughs> ใช่ใช่ ใช ใช่
านด้วยอ่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนของหลาน
นะ
อากงสอนหมดเลยเหรอครับ
เรามาเราก็ต้องสอน
นะ
อ๋อเขาไปเรียนมาจากประเทศจีน
เขาเรียนมาจากเสียงไห้มาจากเสียงไห้แล้ว
เหรอ
มาเรียนมาจากเสียงไห้ทุกคน
โอ้ยนี่เขา
แต่ก็พูดจีนกลางได้
เหรอ
แต่พูดภาษาเจียดจิ๋วไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นพูดแต่จีนกลาง
นั่นแสดงว่าทุกคนเนี่ยครับไปร่ำเรียนวิชาแผนจีนมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
รู้หมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาเรียนต่อกับอากง
ใช่
อากงก็สอนต่อ
ใช่
อ่ะก็ต้องสอน
ก็ การเรียนมันอาศัยประสบการณ์ด้วยอ่ะนะ
ต้องเยอะ
การเป็นหมอต้องอาศัยประสบการณ์ด้วย
ครับ
นะ
อากงที่เนี่ยผมใกล้ๆเยาวราชเนาะ
อ่าใช่
มีร้านแผนทางเลือกแผนจีนเนี่ยเยอะไหม
นะ นะ มีเยอะอะ
ครับ
มีเยอะ
แต่ทำไมผมมาหาข้อมูล
เยอะ อ่า
เขาบอกว่าต้องมาที่ร้านนี้ต้องมาหาอากงเพราะอะไรอ่ะ
แต่ว่า
ตัวยาของเรานี่มากที่สุดที่เยอะ
เรารักษาเยอะที่สุดเรา
เหรอ
เรามีทั้งสมุนไพรจีน
อ้าว
อ๋อ
นะแล้วก็พวกอะไรนะไทยจีนเรามี
ครับโอ้มีหมดเลยอ่ะ
ของเรามี
จ้ะ
ถามเพื่อความอยากรู้อากง
จ้ะ
แพงนะ
ไม่แพงยาจีนไม่แพงนี่
มันก็
จริงเหรอ
<laughs> มันก็แพงเป็นบางอย่าง
ไม่แพง
แพงเป็นบางอย่างเนาะ
อ่าใช่
อากงเคยรักษาเคสที่แบบหนักๆไหมแล้วหายอ่ะ
เป็นอะไรก็มัน
อ่าทุกคนเวลานี้รักษามันต้องหายทั้งนั้นหรอกนะขอให้ตั้งใจเข้ากินตั้งใจกินยาแล้วก็ต้องหาย อืม
แค่ตั้งใจกินยา
ใช่
ที่อากงจัดไปให้
ใช่ใช่
หาย
ใช่
ไม่ โรคนู้นโรคนี้ก็ได้เลย
ได้ทั้งนั้นแหละนะ
ผมเคยได้ยิน ยาแผนโบราณของจีนมีบัวหิมะบัวหิมะคืออะไรครับ
บัวหิมะ
บัวหิมะมันพืชอย่างหนึ่งอ่ะนะเป็นยาครีมอ่ะนะ
อ๋อ
ทำเป็นยาครีม
ครีมเหรออากง
ครีมทาแผลใช่ใช่
เอาไว้ทา มันมีธาตุเย็นถูกไหม
พวกที่โดนไฟลวกอะไรพวกนี้บัวหิมะทาแล้วก็จะหาย
ไฟลวกน้ำลวกอะไร
อ๋อ
เออ
อากงตอนนี้ด้วยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเนอะ
อ่า
มีแพทย์แผนปัจจุบันมีโรงพยาบาลเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
เคยมีคนไข้ที่ไปหาหมอจากโรงพยาบาล
อืม
แล้วไม่หายแล้วมาหาอากงแล้วหายมีไหม
มี
เวลานี้ส่วนมากก็อย่างนี้แหละ
หรอ
มี
ก็
พวกหมออยู่คนรักษา
รักษาจากแผนปัจจุบันไม่หายก็มารักษายาจีน
แล้วหาย
<laughs> ใช่
ทำไมอะอากงเพราะอะไรอ่ะ
สมัยก่อนมันรักษายาจีนไม่หายค่อยไปหาแผนปัจจุบัน
ใช่
เวลานี้จากแผนปัจจุบันไม่หายมาหายาจีนทั้งนั้นแหละ
แล้วหาย คือคนไปหาโรงพยาบาล
<laughs> ได้
ไม่หายนะแต่พอมาหาอากง
ได้มันก็จะได้หาย
หาย เยอะด้วย
ใช่
ช่วงโควิดที่ผ่านมาอากง
ได้
ขอโทษนะอากงเคยเป็นโควิดยัง
ได้
นี่ไม่เคยเป็นโควิด
ไม่เคย
อาม่า
เคยเป็นค่ะ
<laughs>
เคยเป็นครั้งหนึ่ง
นะ
อากงกินยาอะไรถึงไม่เป็นโควิด
ก็ แล้วก็
กินแต่ยาบำรุง
ต้องคอยกินอาหารที่เป็นยาเนี่ย ให้มีพลังแรงไฟอ่ะ
พลังแรงไฟนะ
นะ ใช่มีพลังแรงไฟแล้วก็จะมีภูมิต้านทานอ่ะนะ
อ๋อเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อน
ใช่ใช่
ให้มีภูมิต้านทานที่ดี
ใช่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 
ถูกไหมอากง นะแล้วก็ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเราดูคลิปนี้แล้วเนี่ยใครป่วย
จ้า
หรือไม่สบายโอเคแหละคุณอาจจะไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้ไปตรวจนู่นนี่นั่นก่อนก็ได้
จ้า จ้า จ้า
ถ้าอาจจะยังไม่หาย
จ้า
ลงมาหาอากง
ใช่
อยู่ตรงนี้เองตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอากง
พระรามสี่หลังวัดไตรมิตรอ่ะ
ชื่อร้านว่า
กุยลิ้มฮึ้งอ่ะ
กุยหลิมพึ่ง
กุยลิ้มฮึ้ง
ถูกป่าวเนี่ยถูกกุยหลิมพึ่งเป็นภาษาจีนนะ
กุยลิ้มฮึ้งใช่ใช่ภาษาจีน
มาเอาจริงอะถามคนแถวนี้ก็ได้บอกว่ามาหาหมออากงอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาพามาแล้วก็เรื่องสตุ้งสตังราคาเนี่ยอากงว่าไม่แพง
ใช่ ได้
แต่มันมีบางตัวแหละเอาจริง
ได้
มันมีบางตัวที่อาจจะราคาแบบสูงหน่อย
ได้พูดแล้วแท้จริงมันก็ไม่แพงอ่ะไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงเนาะ ไม่แพงวันนี้เดี๋ยวเราคุยกับอากงประมาณนี้อยากให้อากงฝากกับแฟนรายการหน่อยว่า
อ่า จ้า
วัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรเงี้ยอยากจะบำรุงร่างกายให้ดูดีจากข้างในเนี่ย
จ้า
ควรจะเริ่มต้นจากยังไงก่อน
ก็เวลานี้หนุ่มสาวหลักใหญ่ก็ต้อง อาศัยชีวิตประจำวันต้องสงบให้อาหารให้ถูกหลัก
ครับ
นะทุกอย่างมันก็จะดีเอง
อืม
นะ ถ้าชีวิตไม่ค่อยสงบเครียดมากๆมันก็จะไม่ค่อยจะดี นะ
อากงขั้นตอนของการที่จะมาตรวจกับอากงเนี่ย
จ้า
ถ้ามีคนป่วยเข้ามาอากงก็จะตรวจ
จ้า จ้า
พอตรวจเสร็จแล้วก็จะสั่งยา
ใช่ใช่
ก็จะมีทีมลูกๆหลานๆเนี่ย
ใช่
ซึ่งจบหมอนะครับ
จ้า
จบหมอแผนจีนมาจากเซี่ยงไฮ้นะ
จ้า ใช่ จ้า
คอยจัดยาให้
ใช่ใช่
ผมลองหน่อยได้ไหมอากง
จ้าได้ได้
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ
จ้า
สมมติมีน้องคนหนึ่งมาเอาน้องเอิญนี่แหละเอิญมา
จ้า จ้า
เอิญ มาถึงเอาโอเคให้อากงแมะเลยเอาอันนี้เดี๋ยวอากงสั่งยาจริงๆว่าเขาต้องกินอะไร
จ้า
อ๋อนี่จับลงไป3จุดนะมือขวาก่อนนะฮะ ตอนในระหว่างที่อากงจับเนี่ย ทั้งสองข้างนะแขนซ้ายและแขนขวาอากงจะจับทีเดียว3จุดเลย
แต่นี่ก็เลือดข้นไปหน่อยนึงเท่านั้นเองก็
เลือดข้นไปหน่อย
ใช่ใช่
วิธี
ไม่มีอะไร
ต้องสั่งยาอะไรยังไงอากง
ก็ เลือดข้นเนี่ยนะก็ คุมอาหาร
ครับ
แต่คุมอาหารแล้วก็กินยาเล็กๆน้อยๆก็พอนี่นะ หลักใจต้องคุมอาหาร
แล้ว อ๋อต้องคุมอาหารเลยแล้วขั้นตอนต่อไปอากงก็จะสั่งทีม
นะ จ้า จ้า จ้า
เขาเรียกอะไรคนจัดยาหรือว่าไงครับอาม่า
ใช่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 
กินยาต้ม
อ่า
อ๋อจะกินยาต้มหรือเปล่า
นะ
เป็นยาต้มแต่แผนจีนต้องเป็นยาต้ม
อ่า
นะอากงก็จะบอกว่าต้องกินอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแล้วก็เภสัชกร
จ้ะ นะ จ้า
ก็เป็นคนจัดยาอ๋อโอเคโอเคเอาขอบคุณน้องเอิญมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
จ้า จ้า
อันนี้เลือดข้น
จ้า
นะฮะเหมือนผมเลย
จ้า
ต้องคุมอาหารให้ดีแล้วก็พยายามลดความอ้วน
ใช่ใช่ อ่า
และกินของที่ดีๆเข้าร่างกาย
ใช่ใช่ใช่อย่ากินอิ่มมากก็แล้วกัน
มาเจอหมอแพทย์แผนจีนหนึ่งท่านนะครับหมอหุยหมอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอหุยซึ่งเซอร์ไพรส์มากนะอายุแค่31เองแต่ว่าไปเรียนถึง
ค่ะ
เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ค่ะ
ประเทศจีน
ค่ะ
ตรงสายเลยจุดเริ่มต้นคือเราด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะ เราเริ่มยังไงก่อนน่ะ
อืม ก็คือเราเกิดมาเราก็อยู่กับตระกูลแพทย์แผนจีนแล้วเป็นหลานแท้ๆของอากง
อ๋อเป็นหลานแท้ๆของอากงเพราะนั้นก็เห็นคลุกคลีอยู่กับเนี่ยยาจีนมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ ใช่ ตอนเด็กๆเวลาเราไม่สบายใช่ไหมคะคุณแม่ก็จะเอาตำรับยาของอากงเนี่ยเอาให้เราทานบดละลายน้ำนิดหน่อยให้เราทานเวลาเราไม่สบายมีน้ำมูกเนี่ยเราก็หายน้ำมูกก็ลดลงอะไรก็หายเราก็ไม่ต้องกินยาฝรั่งไม่ต้องกินยาแผนปัจจุบัน
อืม หรออย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้างที่เป็นแล้วหาย
ก็อย่างเนี้ยเวลาอากาศเปลี่ยนใช่ไหมคะตอนเด็กๆเป็นทารกเลยมีน้ำมูกอะไรเงี้ยอันเนี้ยหาย
อ่า อ่า อ่า
แล้วเสร็จแล้วโตมาหน่อยในวัยประถมอะค่ะสายตาเราเริ่มเอียงเริ่มสั้น 300-400 ใช่สั้นมากตอนนั้นใส่แว่นหนามาก
สายตา อ่า ครับ
ค่ะก็เลยคุณแม่ก็ให้กินยาตำรับของอากงเหมือนเดิม
อย่าบอกว่าหายนะ
หายค่ะ
สายตาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็กลับมาปกติค่ะ
อ่าอ่า โทษนะตอนนี้ใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
แล้วเห็นชัด
เห็นชัดยังเห็นอยู่
สายตาก็แก้รักษาหายได้
ก็ได้แต่ต้องรักษาตั้งแต่เด็กและก็อาจจะต้องกินยานานหน่อย
อ๋อ ด้วยความที่เราคลุกคลีอยู่ตรงเนี้ยเราไปเรียนถึงประเทศจีนเลยเรารู้ตัวยาหมดทุกตัวยาเลย
ก็หมดนะคะแต่ว่าไม่ได้หมดซะทีเดียวเพราะว่าบางตัวยาก็จะมาจากประสบการณ์ของอากงที่ไม่ได้มีในตำราเรียนเรา
อืม อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาถึงบอกว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด
อืมใช่
บางทีมันอาจจะมีตัวยาใหม่ๆเข้ามาก็ได้
ใช่
พี่ถามแทนคนดูชื่อว่าตอนนี้โอเคหลายคนที่พี่เคยคุยด้วยจะเป็นโรคภูมิแพ้
ค่ะ อืม
มาตั้งแต่เด็กพอฝนตกอากาศเปลี่ยนเอานี้คนใกล้ตัวเลยนะ
อืม
มันจะคัดจมูกอาจจะแพทย์แผนจีนเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้มาก็จะเป็นภูมิแพ้เรื้อรังและไม่หายกินยาแก้แพ้เท่าไหร่ก็ไม่หาย
อืม
เป็นมานานตื่นเช้ามาก็คัดจมูกน้ำมูกไหลมีเสมหะเยอะ
อืม
จริงๆพวกเนี้ยถ้าได้กินยาต้มตั้งแต่แรกๆอะค่ะหายและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองเรื่องของน้ำเย็นคือคนไทยอะชอบใช้ชีวิตผิด
อ่า
ตื่นเช้ามาก็กินน้ำเย็นแล้ว
ใช่พี่เนี่ยคนหนึ่ง
น้ำแข็งแล้ว
ดูพี่เลย
ใช่ นี่แหละค่ะตัวทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกง่ายภูมิแพ้ก็จะมาง่ายมาก
ต้อง กินน้ำอะไรอ่ะ
กินน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ
อุณหภูมิห้อง
ใช่ อย่างที่สองเลยอาหารไทยก็จะชอบกินอะไรของทอด
กะทิ
ใช่ไหมกะทิของหวาน
อ่า อ่า
พวกนี้ยิ่งทำให้เสมหะทำให้น้ำมูกเยอะขึ้นเลยก็จะเป็นได้
นั่นแสดงว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยโอเคถ้ามาตั้งแต่เริ่มต้นตอนเด็กๆเนี่ยมาลองแพทย์แผนจีนก็อาจจะหายได้ถูกไหม
ก็จะหายได้ตอนโตก็อาจจะมีภูมิมากขึ้นอากาศเปลี่ยนอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยเป็นไรค่ะ
อ่า ซึ่งพี่ว่าเนอะคนบางทีอ่ะคนเราอาจจะความรู้ของแพทย์แผนจีนเราเป็นศูนย์เลยเราไม่รู้เราแค่ยาจีนที่เราเคยกินคือถั่งเช่าแค่นั้นเองหมดความรู้คือมีแค่นั้นกับอะไรไอ้แดงๆที่ใส่ในแกงจืดไม่รู้ถ้าเอาเกากี้
ค่ะ เกากี้
เนี่ยยาจีนพี่กินแค่นั้นอ่ะ
อ๋อค่ะ
ถั่งเช่า แปะก๊วยเกากี้เราก็เลยมีความรู้สึกเราห่างจากแพทย์แผนจีน
คือแพทย์จีนนะคะเราจะเน้นรักษาที่ต้นเหตุของโรคจริงๆคือเราจะแมะตับไตหัวใจปอดเนี่ยอันไหนมันเสียสมดุลแล้วเราจะปรับทุกอวัยวะ ให้เข้าสมดุลได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะและเราก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้คนไข้เนี่ยไปหาหมอปัจจุบันคือเขามียาปัจจุบันอะไรอยู่ก็ทานได้
อืม
แต่ให้ทานห่างกันสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ดูดซึมเอาไปใช้ได้เต็มที่คือจริงๆยาจีนที่แพทย์จีนใช้อะค่ะมันก็คืออาหารจากธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็เน้นที่จะให้คนไข้อะค่ะดูแลตัวเองใช้ชีวิตให้มันถูกต้องเพื่อให้โรคไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก
อืม อืมถ้าเทียบกับเมื่อก่อนคนมาหาแพทย์แผนจีนเยอะไหม
ค่ะ เยอะขึ้นค่ะเยอะขึ้นใช่
เยอะขึ้น คือพี่เข้าใจว่ายาแผนจีนคือต้องต้มอ่ะ แล้วต้มพอต้มเสร็จ
อ๋อ
อ่ะขอโทษนะโคตรขมเลย แล้วเรากินไม่ได้อ่ะนึกออกป่ะ
ค่ะเข้าใจ
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีเป็นผลิตภัณฑ์แบบเป็นกล่อง
เป็นเม็ดแคปซูลใช่ค่ะ
เอาแล้วตัวคือยังไงเนี่ยอันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นตัวตำรับที่อากงคิดขึ้นมา เช่นออฟฟิศตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตำรับที่ช่วยให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น
อ่าฮะ
เมื่อเลือดเราเดินดีขึ้น อาการเจ็บปวดต่างๆเราก็ลดลงแบบปวด
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการที่เอาผลิตภัณฑ์เขามา <laughs> คือผมไม่ได้เงินจากเขานะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะมีสูตรยาตัวไหนไหมที่แบบกินแบบหืม
กลิ่นเหรอคะ จริงๆถ้าเป็นตำรับยาต้มมันก็จะกลิ่นแรงหมด
ขออยากลองดมกลิ่นแรงๆสักตัวหนึ่งตัวยาหนึ่งได้ไหม
ตัวยาที่กลิ่นแรงๆเหรอ
อันนี้ชื่ออะไร
ตัวอึ้ง
ตัวอึ้งคือ
ลองดมดู
ดมก่อนนะ มันก็ไม่
ยังไม่แรงนะดมดมทั้งหมดเนี่ย
มันหอมอ่ะ
หอมเหรอคะอันนี้
อืม
ต่อแล้ว
หอมอันนี้หอมตั๋วฮึ้ง
อันนี้ขมมากเลยนะคะ
จริงเหรอกินสดๆได้ไหม
ใช่ ไม่ได้
อ๋อกินไม่ได้
<laughs> ต้องไปต้มใช้สำหรับคนขับถ่ายยาก
อ๋
ขับถ่ายยากมากร้อนในมาก
อ อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ใช้อันนี้ได้
ใช้นี้ตั๋วฮึ้ง
เพราะมันยาเย็นตัวอึ้ง
ตั๋วอึ้งโอเคตั๋วอึ้งไม่เป็นไรประมาณนี้พี่ว่ากลิ่นก็ไม่ได้แย่นะเห็นบอกว่าที่นี่มีคลังยาด้วยเหรอ
ใช่ ค่ะใช่ก็ไว้เก็บยาสต็อกยา
เขาดูได้ไหมขอดูได้ไหม
ได้ค่ะ คือตรงนี้จะเก็บยาเป็นตัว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 ไว้
อ๋
แล้วบ้าน
อะค่ะ
อ
ไม่พอที่เกะจัดยาไม่พอก็เอามาใส่ไปเกะ
โอ้โหนี่ถือว่าเยอะนะ
แล้วมีอ่ะกูดังอีกนี่
ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะถ้าที่บางใหญ่จะเยอะมากกว่านี้
เอาเธอมีอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะบางใหญ่จะเป็นโรงงานเป็นโกดังเป็นห้องเย็น
อ๋อเดี๋ยวนะตัวนี้คือตัวยาทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะที่เป็น
ไปเจียเฉา
ใช่ค่ะ
เสียเจี๊ยก
ใช่เชื่อเจียก
สำเนียง
มันเป็นหนังเนี้ยเราเขียนภาษาไทยบางทีก็รู้
อ๋อและในตู้แช่นี่คุณแช่อะไรครับอาม่า
เรียกเหมือนกัน
ก็ยาเหมือนกันนะคะ
ยาบางอย่างยา
ยาเหมือนกัน
ยาที่ต้องเก็บ
สดที่ต้องใช้
ยาสดด้วยเหรออาม่าอ๋ออย่างนี้อยากถามด้วยความไม่รู้
ยาบางอย่างสด
ในร้านแผนจีนน่ะเขามีขโมยสูตรกันไหม
ก็มี
ไอ้ขโมยมันก็มีคนอยากได้ก็ขโมยไปแล้วแต่พูด
อ๋อ
มันก็มีค่ะแต่ว่า
ไม่ถูก มันก็
อ๋อ
มันก็อยู่ที่
มีบ้าง
เราต้องเขียน
ก็แล้วแต่คนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่คนเนาะ นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะในการที่ผมว่า ปัจจุบันนี้มีแพทย์หลายสายเนาะไม่ว่าจะเป็นแผนไทยแผนโบราณหรือแผนจีนหรืออะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
ใช่ ค่ะ
นะแล้วอย่างก็วันนี้เราได้ข้อมูลจากหุย
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วกินควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้แต่ว่าให้กินห่างกันสักประมาณชั่วโมงนึงเพื่อยาเนี่ยมันจะได้เข้าไปแบบซึมตามร่างกาย
ได้ ค่ะ ออกฤทธิ์ได้ดีค่ะ
หุยช่วยบอกหน่อยแฟนรายการหน่อยว่าถ้าใครอยากจะมาลองอีกหนึ่งทางเลือกนะแพทย์แผนจีน
ค่ะ ค่ะ
มาที่ไหนติดต่ออะไรยังไงครับ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อได้ที่เพจกุยลิ้มฮึ้งก็ได้นะคะหรือว่ามาที่ร้านก็ได้ค่ะมาทาง MRT ก็ได้ลงสถานีหัวลำโพงนะคะร้านก็จะอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าเฮ่งเจีย
ครับวันนี้ขอบคุณหุยมากๆนะครับอาม่าขอบคุณมากๆนะครับเนี่ยแล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะสวัสดีค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมนัทผีแล้วก็หุยแล้วก็อาม่าต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ใน
ค่ะ ค่ะ
EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ